เปิดแฟนตัวจริงของนักแสดงนำในละครเรื่องทองประกายแสด ในละครทั้งโหดทั้งดุดัน แต่ในชีวิตจริงอ่อนโยนรักแฟนมาก ใครคือผู้กุมหัวใจของเขาเหล่านี้ไปชมกันเลยครับ หญิงเอ๋ยแฟนสาวนอกวงการของหนุ่มเอียงสิทธา แม้จะไม่ได้ควงแขนกันออกมาเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ แต่หนุ่มเอียงเขาก็ไม่ได้ปิด เพราะเจ้าตัวนั้นบอกมาตลอดว่าไม่ได้โสด หากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มคนนี้ ก็จะเห็นได้ว่าล่าสุดทั้งคู่ได้ฉลองวันเกิดด้วยกัน และเริ่มมีรูปคู่ให้ได้เห็นกันแล้วนะทุกคน ปุ้ยพัชริน หวานใจของหนุ่มอาร์ตพุทธเรียกได้ว่าเป็นแฟนสาวข้างกายที่อยู่ด้วยกันทุกช่วงเวลาดีๆ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็เคียงข้างกันตลอด หากใครที่เคยไปอุดหนุนร้านคุณชายหมูกรอบ ก็จะเคยเห็นคุณปุ้ย ยืนเคียงข้างขายของด้วยกัน เรียกว่าเป็นคู่รักที่ร่วมกันสร้างจริงๆเลยล่ะครับ พลอยชา หวานใจคนสวยของหนุ่มโอ๊ตปราโมทย์ที่ถึงแม้จะยังไม่ได้เปิดตัวกันอย่างเป็นทางการ แต่ก็โดนชาวเน็ตเปิดวาร์ปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับ ซึ่งสาวสวยคนนี้ก็มีชื่อว่าพลอยชา เป็นเซเลบบล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยสายแฟชั่นและความงาม ที่หลายๆคนนั้นอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โดยล่าสุดหนุ่มโอ๊ตก็ได้ออกมาเผยว่าความรักครั้งนี้แฮปปี้ดี ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิด แอนตันเกากราวแฟนหนุ่มตาน้ำข้าว หวานใจคนใหม่ของสาวติชากันติชา หัวใจกลับมาสดใสเป็นสีชมพูหวานแหววอีกครั้งแล้วล่ะครับ เปิดตัวแฟนหนุ่มท่ามกลางหิมะที่ประเทศญี่ปุ่น บอกเลยว่าความหล่อนี้เต็มเฟรมสุดๆ พร้อมกับโมเมนต์ที่หวานฉ่ำน้ำตาลยังต้องเรียกพี่ ทริปนี้นอกจากจะไม่หนาวกายยังไม่หนาวใจอีกด้วยนะครับ วีวิโอเลตหวานใจของหนุ่มเก้าจิรายุ คู่รักเด็กแนวที่หลายคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี คู่นี้ก็น่ารักซะเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่เริ่มเป็นคู่จิ้นในละครโอเนกาทีฟรักออกแบบไม่ได้ ในละครว่าเป็นคู่จิ้นที่น่ารักแล้ว นอกจอคือแฟนตัวจริงที่ยิ่งน่ารัก และมักจะพูดจาหยอกล้อกัน สร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ตลอดเวลา พีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องของสาวแพทณปภาทำเอาคนโสดอิจฉาแม่แพทมากเลยทีเดียว ที่มีแฟนทั้งหล่อและใจดี แถมยังเข้ากันได้ดีกับน้องเลสซิ่ง และช่วงวันเกิดของแม่แพทที่ผ่านมาหนุ่มพีก็สายเปย์จัดหนักด้วยการทำเซอร์ไพรส์ให้กระเป๋าหรู พอเปิดดูข้างในก็เจอทองคำแท่ง10 บาทเป็นของขวัญ เรียกว่าถูกอกถูกใจแม่แพทยิ่งนัก ยิ้มไม่หุบเลยล่ะครับ เอิร์ธณัฐนันท์สามีสุดที่รักของพี่แอมศิลปภา อีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่ครองรักกันมายาวนานถึง 24 ปี และเข้าพิธีแต่งงานกันแบบเรียบง่าย ผูกข้อไม้ข้อมือ แม้จะยังไม่มีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจ แต่พี่แอมและพี่เอิร์ธก็ดูแลกันและกันเป็นอย่างดี แถมยังสวีทหวาน ไปไหนก็ไปด้วยกัน มีโมเมนต์ให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ยุ้ยอัฐมาศภรรยาของพี่เต๋าสมชาย คู่รักที่ครองรักกันมายาวนานกว่า 15 ปี เป็นอีกครอบครัวที่มีกิจกรรมทำร่วมกันอยู่ตลอด และมักจะมีภาพบรรยากาศอบอุ่นน่ารักน่ารักชวนลูกๆร่วมเฟรม เก็บโมเมนต์ประทับใจด้วยกันอยู่ตลอด เห็นแล้วรู้สึกมีความสุขไปด้วยแหละครับ แม้น่าจะโหดไปหน่อย แต่อบอุ่นนะครับคุณผู้ชม อาหลีอัธริญญาภรรยาของหนุ่มตูมตามยุทธนาที่ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่หุ่นแซ่บมากแม้ในละครหนุ่มตูมตามจะดูโหดๆหน่อยแต่ถ้าใครได้ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มตูมตามก็จะเห็นโมเมนต์อันอ่อนละมุนเป็นคุณพ่อสุดน่ารักของน้องลินนาเท่านั้นยังไม่พอนะครับหนุ่มตูมตามยังแอบกระซิบอยากมีน้องเพิ่มอีกสัก 2-3 คนคุณแม่คนสวยว่าไงครับ พี่ก้องสหรัฐแม้จะไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่ออกสื่อและไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่พี่ก้องนั้นก็มีแฟนตัวจริงเป็นสาวนอกวงการที่คบหากันมานานกว่า30ปีแล้วล่ะครับแต่เมื่อไหร่ที่พี่ก้องนั้นพูดถึงเรื่องความรักก็ทำเอาแฟนๆยิ้มตามและพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าพี่ก้องไม่ควรมีคนเดียวบนโลก ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มสนยุคต้องบอกเลยว่าตอนนี้พระเอกของเรานั้นไม่โสดแล้วนะครับเพราะเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนี้กำลังคุยกับสาวสวยนอกวงการมา3ปีแล้วฝ่ายหญิงเป็นคนน่ารักและคอยสนับสนุนตนเสมอส่วนความสัมพันธ์ตอนนี้สถานะเรียกว่าสาวคนสนิทส่วนที่หลายคนลุ้นว่าจะได้เห็นรูปคู่ไหมตนคิดว่าก็คงจะได้เห็นเพราะไม่ได้ตั้งใจจะปิดอะไรแฟนๆรอลุ้นเปิดตัวสาวผู้โชคดีของหนุ่มสนยุคอยู่นะครับ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง108 Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ